ไม่รู้ แอปนี้มีคนไทยทำ และใช่ กูหมายถึงแชท เอาล่ะ มาเริ่มกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือ กูไป search คำหนึ่งมาแล้วมันมีอยู่จริง Owen Kingdom แล้ว มึงดูดิ กูกูกดกดอัดกูพอเหตุด้วยแหละ ไอ้เหี้ยแม่งแชทคนไทยประเทิงมากเลยเหี้ย ฝรั่งแม่งยังไม่เท่าเลยอะ กูกู มึง ก็นะครับ ความรักคือเกิดขึ้นได้ทุกเพศนะครับ ซึ่ง แต่อันนี้มันก็ เอ่อ มัน ว่ายังไงดี มันก็ช่างเถอะ บอกเลยคลิปเคียนี่แม่งโง่มากเลย โอเว่น ไม่ไม่ไม่ขอขอดูสถานการณ์ก่อน แชทมันอาจจะเออบางบางทีแต่แบบ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ย